เด็กนี้มันไม่ใช่แค่วันที่จัดงานสวยหรูนะคะ มีสีสันหรือว่ามี คำขวัญนะคะจากผู้นำมากมายที่โปรยเอาไว้ให้กับประชาชนนะคะ แต่ว่าจำเป็นจะต้องคำนึงถึงสิทธิเด็กด้วยนะคะ แล้วก็หากเรามาลองพิจารณาวันนี้นะคะ ว่าการก็จะนำตัวบทกฎหมายต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเด็กเนี่ยมาให้ทุกๆท่านได้ทราบได้เห็นกันด้วยนะคะว่า ยังไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ ทุกวันนี้เรายังเห็นเด็กที่ถูกตี ทุกวันนี้เรายังเห็นเด็กที่ถูกทำร้ายนะคะ ก็ขอพูดแทนเด็กทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็พูด กับตัวเองในอดีตนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เคยผ่านช่วงวัยเด็กมากันด้วยนะคะ หลายๆท่านค่ะคงจะเคยได้ยินกับสุภาษิตในประเทศไทยนี้ที่บอกว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านก็น่าจะคุ้นๆกับประโยคนี้กับสุภาษิตคำนี้อยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ หรือว่าหลายๆท่านก็ยังคิดว่าเอ๊ะ สุภาษิตอันนี้มันยังใช้ได้ จริงยังใช้ได้ดีกับในสังคมไทยอยู่ไหมนะนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ดิฉันเป็นสสเขตเนาะแล้วก็จะได้อยู่กับพื้นที่เนี่ยก่อนที่จะมาพักวันนี้มา ไลฟ์กันวันนี้นะคะดิฉันได้ไปที่สน.เตาปูนเขตบางซื่อกันก่อนนะคะแล้วก็นำบอร์ดของ นโยบายนะคะแล้วก็เป็นร่างพระราชบัญญัติพรบนะคะกฎหมายไม่ตีเด็ก1567วงเล็บ2นะคะลงไปให้ประชาชนในเขตพื้นที่เนี่ยร่วมรับฟังแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะคะเดี๋ยวดิฉันขอโชว์หน่อยนะ อันนี้ ไม่แน่ใจเห็นกันไหมคะดิฉันขอโชว์หน่อยนะคะว่าเราเอาบอร์ดนี้นะคะก่อนที่จะมาตอน 7 โมงเช้าดิฉันไปที่สน.เตาปูนกันมานะคะแล้วก็ได้ไปเจอผู้ปกครองนะคะหลายๆท่านแล้วก็ได้ไปเจอเด็กหลายๆท่านด้วยนะคะเพราะว่าก็มีกิจกรรมกันวันเด็กกันนะคะดิฉันมีคำถามกับทุกคนนะคะทางบ้านด้วยนะคะแล้วก็ท่านที่อยู่ใน อาคารอนาคตใหม่แห่งนี้นะคะว่า เรา รักวัวให้ผูกจากคำสุภาษิตที่เราเติบโตกันมาเราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ย แล้วเรารักลูกเรายังต้องตีไหมนะคะยังต้องตีเขาไหมนะคะ มีดิฉันทำ3ช่องนะตีไม่ตีแล้วก็คิดดูก่อนนะคะคิดดูก่อนมีอยู่จำนวนหนึ่งเลยนะคะ สำหรับไม่ตีเยอะเหมือนกันแล้วก็มีที่ตีบ้างนะคะก็เดี๋ยวยังไง จบจาก ที่สัมภาษณ์กันนี้ไลฟ์กันนี้เดี๋ยวจะได้บอร์ดนี้รับฟังความคิดเห็นทุกคนในอาคารอนาคตใหม่ด้วยนะคะ โอเคค่ะก็ ไม่ได้ยินเสียงน้องๆนะคะก็ อีกคำประโยคนึงไม่แน่ใจเคยได้ยินกันไหมบอกว่าไม้เรียวสร้างคน ไม้เรียวสร้างรัฐมนตรี ก็ยังเป็นคำที่เหมือนกับว่าสั่งสอนเด็กใช่ไหมคะหรือว่าหากเราเป็นผู้ปกครองเราอาจจะต้องหยิบ ไม้เรียวมาถ้าเขาพูดไม่เชื่อไม่ฟังนะคะ ก็นี่ก็เป็นความตั้งใจของการแล้วก็พรรคก้าวไกลแล้วก็สสณัฐวุฒิบัวประทุมนะคะที่เนื่องด้วยสภาชุดที่แล้วชุดที่ 25 เนี่ยก็ได้นำร่างนี้นะคะกฎหมายที่ 1567 วงเล็บ 2 ไม่ตีเด็กเนี่ยเป็นแพ่งและพาณิชย์เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็ครั้งนี้สภาชุดที่ 26 เราก็นำร่างนี้ยื่นเข้าไปอีกครั้งนะคะ ก็มีความคิดพื้นฐานนะคะ จากการที่มองเห็นคนเท่ากันจากคนที่มองเห็นว่าไม่มีใครนะคะเป็นเจ้าของชีวิตของใครก็ เป็นที่มานะของกฎหมายร่างกฎหมายนี้ด้วยนะคะการไม่ตีเด็กเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายฉบับค่ะจากเหตุการณ์เด็กนะคะที่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะทำร้ายจิตใจนะคะอันเกิดจากอำนาจของผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเด็กเนี่ยที่เกิดขึ้นจนบ่อยครั้งทำให้เด็กเนี่ยได้รับความเจ็บปวดทุกกายทุกใจส่งผลต่อชีวิตเขาในระยะยาวนะคะจนบางครั้งเนี่ยการทำร้ายร่างกายเนี่ยส่งผลต่อชีวิตเราก็ยังได้เห็นหน้าข่าวมากมาย ตามหนังสือพิมพ์นะคะหรือตามสื่อออนไลน์ว่าจะเด็กเนี่ยก็จะได้รับความรุนแรงนะคะ มาที่หน้าข่าวนี้นะคะที่ฉันหยิบยกตัวอย่างนะคะว่า ผู้ปกครองหรือคุณพ่อเนี่ยหรือคุณแม่เนี่ย ทำร้ายบุตรของตนเองนะคะจนเสียชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อ3ปีที่แล้วเองก็ตามหรือเมื่อปีที่แล้วเองก็ตามนะคะที่กรุงเทพมหานครนะคะ หลายครั้ง มันไม่ใช่แค่เด็กเจ็บคนเดียวเนาะแต่ว่าสังคมรอบข้างเจ็บตามเขาไปด้วยนะคะมันเป็นความสลดหดหู่ใจอย่างที่อธิบายได้ยากยิ่งนะคะ เด็กถือว่าเป็นผ้าขาวค่ะแล้วก็ไม่ควรมีใคร มาทำให้ผ้าขาวนี้มันเปรอะเปื้อนนะคะแล้วก็เด็กเนี่ยยังไม่ทำอะไรผิดแต่ว่าต้องกลับกลายเป็นเครื่องมือของความรุนแรงจากคนในครอบครัว มาสไลด์นะคะอันนี้ก็เห็นว่าน่าจะเป็นภาพข่าวจากเหตุการณ์ต่างชาตินะคะอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงค่ะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่รัฐเท็กซัสนะคะก็เราก็จะเห็นก็คนวิ่งออกมาจากเหตุการณ์ต่างๆดูชุลมุนนะคะอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็สไลด์ถัดไปนะคะก็ขออนุญาตนะคะก็เป็น สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ ก็นี่เป็นภาพข่าวจริงนะคะที่เกิดขึ้นนะคะที่รัฐโอไฮโอนะคะ ก็เหตุเกิดค่ะจากเด็กนักเรียนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้กราดยิงในรัฐเท็กซัสนะคะ เนื่องด้วยเด็กเนี่ยถูกบูลลี่ เดี๋ยวขอสไลด์กลับก่อนหน้านั้นนะคะ และอยู่ในสภาพแวดล้อมนะคะที่ถูกเลี้ยงดูมาด้วยการข่มขู่ทางด้านวาจาและจิตใจนะคะ สุดท้ายจบลงที่การกราดยิงในโรงเรียนนะคะ เช่นเดียวกับภาพนะคะที่ รัฐโอไฮโอนะคะ เด็กที่เป็นผู้กราดยิงเนี่ยถูกบูลลี่นะคะ จนทนไม่ไหว แล้วก็จบด้วยการกราดยิง แล้วก็สิ่งเหล่านี้เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นความชี้ชัดของความรุนแรงต่อเด็กที่เด็กได้รับส่งต่อมานะคะ ถึงขั้นว่าลงไม้ลงมือนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวนะคะ ที่ มันมาลายหายไปพูดแล้วก็ลอยไปอากาศ แต่ว่ามันส่งผลกระทบต่อเราจริงๆนะคะ แล้วก็ หากประเทศทั่วโลกนี้ยังไม่ยกเลิกกฎหมายที่เกี่ยวกับการตีเด็ก หรือว่ากฎหมายที่ทำร้ายเด็กเนี่ย มันย่อมส่งผลต่อกระทบต่อร่างกายและจิตใจของเด็กอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ งานวิจัยที่ Harvard University นะคะก็ยังได้กล่าวถึงนะคะว่าการตีหรือความรุนแรงเนี่ยส่งผลกระทบต่อสมองกีบหน้าของมนุษย์ แล้วก็จะหลั่งฮอร์โมนมานะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเราอย่างยาวนาน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน แล้วก็ต่อการพัฒนาจิตใจ แล้วก็พัฒนาทางสมองและอารมณ์ของเด็กด้วยค่ะ และกฎหมายไทยค่ะ ก็ยังอนุญาตให้มีการลงโทษเด็กนะคะ ในสถานที่เราคิดว่า safe zone หรือปลอดภัยที่สุดอย่างเช่นบ้านเราก็ตามนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ปีพ.ศ. 2519 นะคะ วรรค2 1567 วรรค2 แพ่งและพาณิชย์เนี่ย ระบุว่าบิดามารดา มีสิทธิ์ที่จะลงโทษบุตรได้ตามสมควรนะคะ ได้ตามสมควรนะคะ จุดประสงค์เพื่ออบรมสั่งสอนนะคะ แล้วก็พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปีพ.ศ. 2500 นะคะ 46 มาตราที่ 61 นะคะ ก็ยังระบุว่าให้ลงโทษได้ตามสมควรเพื่อเป็นการอบรมสั่งสอนนะคะ กฎกระทรวงอีก กฎกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวว่าด้วยเรื่องเด็กว่าการลงโทษเด็กปีพ.ศ. 2548 นะคะ หากจำเป็นก็ลงโทษได้ตามสมควร โอ้ตามสมควรนี่มีเยอะมากนะคะ สุดแท้แล้วแต่จะตีความคำว่าตามสมควรว่าคืออะไร นะคะ ช่องว่าง ขนาดใหญ่ของกฎหมายนี้เกี่ยวข้องกับเด็กโดยตรง เด็กที่รับการกระทำนี้โดยตรงนะคะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ 1567 วงเล็บ 2 มีอายุมาตั้งแต่ 2519 คูณเป็นจำนวนคนคำนวณเป็นตัวเลขนี่ก็น่าจะอายุได้ 50-60 ปีแล้วใช่ไหมคะที่กฎหมายนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลย ที่บิดามารดามีสิทธิ์ลงโทษได้ตามสมควรนะคะ เปรียบเทียบกับกฎหมายใหม่และกฎหมายที่พรรคก้าวไกลนะคะที่เราต้องการผลักดันนะคะกฎหมายเดิมเนี่ยนะคะที่วงเล็บ2ที่ดิฉันกล่าวไปถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะบอกว่าทำโทษบุตรได้ตามสมควรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอน เป็นรอยโหว่ขนาดใหญ่ แต่ร่างกฎหมายใหม่ที่พรรคก้าวไกลพยายามที่ผลักดันนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะ เราเปลี่ยนแปลงจากเดิม ให้เป็นทำโทษบุตรตามสมควรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอน แต่ต้องไม่เป็นการกระทำที่ทารุณกรรม หรือทำร้ายร่างกายจิตใจไม่ว่าจะเป็นการเฆี่ยนตีหรือการทำโทษใดอันเป็นการด้อยค่านะคะทั้งทางกาย ทางใจอีกด้วยนะคะ ก็จากข้อสรุปรายงานต่างๆเราเลยเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเรามีคณะกรรมการบอร์ดเด็กหรือสิทธิมนุษยชนแห่งเด็กใช่ไหมคะเกี่ยวกับการลงโทษบทบัญญัตินี้เนี่ยที่ให้อำนาจผู้ปกครองตามมาตรา 1567 วงเล็บ 2 เนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยที่อนุญาตให้บิดามารดาทำโทษบุตรได้ตามสมควรนะคะเป็นบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องนะคะที่ทำให้ประเทศนี้ยังมีเด็กที่ถูกตีเป็นรายวันถูกตีเป็นรายชั่วโมง สุดท้ายอาจจะถูกตีด้วยการเสียชีวิตแลกมาด้วยกันชีวิตซึ่งเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ในประเทศนะคะสมาชิกองค์กรสหประชาชาติหลายประเทศเนี่ย ประเทศสวีเดนเป็นประเทศแรกนะคะ30 กว่าปีที่ผ่านมานะคะปี 1979 ประเทศสวีเดนเป็นประเทศแรกนะคะของโลกที่ยกเลิกออกกฎหมายการตีเด็กนะคะสนับสนุนสิทธิเด็กนะคะ ประเทศไทยค่ะ เรายังไม่มีกฎหมายนะคะที่จะ ยกเลิกการตีเด็กนะคะแต่เราก็มี สัญญานะคะว่าด้วยเรื่องสิทธิเด็กนะคะแล้วรัฐบาลนะคะชุดที่แล้วที่ผ่านมาก็เคยได้ให้รายงานได้ให้ความมั่นสัญญานะคะที่จะแก้ไขกฎหมายเหล่านี้ที่ฉันกล่าวไปเมื่อต้นเรื่องนี้นะคะว่าอยากจะให้สิทธิเด็กเนี่ยได้รับการคุ้มครองเสียทีแต่จนแล้วจนเล่าทุกวันนี้ก็ยัง เด็กก็ยังได้รับการทารุณ ปีที่แล้วเราก็ยังเห็นข่าวว่าเด็กเสียชีวิตจากการทำร้ายจากผู้ปกครอง ผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของเด็กค่ะ มันไม่ใช่อย่างที่ฉันบอกว่าตีแล้วก็มลายหายไปตีแล้วเจ็บแป๊บเดียวเดี๋ยวอีกชั่วโมงก็หายแล้วมดกัดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายแล้วใช่ไหมคะ การตีหลายๆครั้ง วันนี้เด็กอาจจะไม่ได้บอกหรอกค่ะแต่อีก 10-20 ปีนี่คือแผลนี่คือปมร้าวของเขาในใจที่อยู่กับเขา ตลอดไป การทำโทษเด็กค่ะไม่ใช่ส่งผลกระทบต่อทางกายนะคะยังส่งผลกระทบต่อทางใจอารมณ์และความรู้สึกนะคะบางรายต้องอาเจียนบางรายปวดท้องบางรายนะคะ บอกว่าเลี่ยงที่จะไม่ไปโรงเรียนดีกว่าเพราะกลัวว่าแม้ว่าแค่พ่อแค่แม่เขาอะในสถานที่ที่เขารู้สึกว่าเป็นบ้านอะเขายังได้รับการตีเลยแล้วถ้าเขาก้าวพ้นออกไปจากบ้านอะเขาจะได้รับการทำร้ายหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ส่งออกต่อพฤติกรรมของเด็กนะคะที่หลายครั้งเด็กไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาเป็นคำพูดหรือว่าสื่อสารออกมาเป็นรูปประโยคที่สะท้อนต่อไปยังคนที่ดูแลเขาได้นะคะส่งผลต่อสุขภาพจิตค่ะ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็นำพาไปสู่ ความเจ็บป่วยซึ่งนำพาไปสู่การฆ่าตัวตายในระยะยาวได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของการยอมรับตัวเองเวลาเขาเกิดมาเป็นผู้ใหญ่ เราก็ยังรู้สึกว่าตัวเราเองทุกวันนี้อยู่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเราก็ยังได้รับการความเป็นด้อยค่าอยู่เลยนะแล้วกับเด็กล่ะซึ่งเขาไม่เคยได้รับ ซึ่งถือว่าเป็นคนที่เปราะบางนะคะ ส่งผลรุนแรงยิ่งกว่า ที่เขาไม่มีภูมิคุ้มกันที่จะบอกว่าเขาเนี่ยจะได้รับการดูแลเหล่านี้อย่างไรนะคะ รวมไปถึงเมื่อ เติบโตขึ้นนะคะส่งผลต่อความก้าวร้าวเพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเองเพราะว่าครั้งหนึ่งเขาโดนถูกทำร้ายจิตใจ การลงโทษเด็กนี้ไม่ใช่แค่ว่าตีเหมือนหรือว่า ไม้เรียวที่บอกว่าไม้เรียวสร้างคนใช่ไหมคะแต่การตีเนี้ยหรือว่าการเจ็บปวดนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการทุบการตีการหยิก การดึงผม หลายๆครั้งที่เราทราบมาว่าเด็กเนี่ยถูกเอาหน้าแนบกับน้ำร้อนเพราะว่าเด็กไม่เชื่อฟังการเอาบุหรี่จี้กับเด็กเพราะเด็กดื้อเหลือเกิน เด็กไม่ยอมทำตามที่ผู้ปกครองว่าหาทางแก้ไม่ได้ตีอย่างไม่ยั้งตีเหมือนเอาชนะนะคะหรือการเตะการเขย่าตัวนะคะการจับโยนการข่วนการดึงผมการดีดหูหรือการต่อยหรือแม้กระทั่งการที่บังคับให้เด็กทำท่าทางที่ผิดเพี้ยนจากธรรมชาติของเด็กนะคะ การแนบของร้อนการเอาน้ำร้อนลวกการเอาสิ่งที่เขาไม่ได้อยากจะกินหรืออยากจะกลืนเข้าไปในปากของเขาการกลั้วด้วยสบู่นะคะพริกยาเส้น สิ่งที่เขาไม่ต้องการที่จะเอาเข้าไปในร่างกายของเขาอะค่ะ